โรงเรียนสวนองุ่นและศึกษา พัฒนาเยาวชนให้ก้าวไกล ม่วงเขียวเด่นกีฬาวิชาการชาติศาสนา คือชีวิต
วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะ เย้ วันนี้นะคะหนูก็จะไปทัศนศึกษาที่อะไรกันคะ
สวนพฤกษศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์
โอเคค่ะนี่มีทั้งหมด 28 คนนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนเราขึ้นรถกันนะคะ
โรงเรียนสวนองุ่นและศึกษา พัฒนาเยาวชนให้ก้าวไกล ม่วงเขียวเด่นกีฬาวิชาการชาติศาสนา คือชีวิต เราเป็นประชากรที่รักการเรียนรู้และเป็นประชากรที่ยำเกรงในพระเจ้าเราถวายตัวบริการพระชาเราถวายใจเดินตามพระองค์ โรงเรียนสวนองุ่นและศึกษา เรากล้าคิดกล้าทำเรานำร่อง ถือสัจจะบริการด้วยคุณธรรมสวนองุ่นปวงประชาของพระเจ้า เราเป็นประชากรที่รักการเรียนรู้และเป็นประชากรที่ยำเกรงในพระเจ้าเราถวายตัวบริการพระ เจ้าเราถวายใจเดินตามพระองค์ เราเป็นประชากรที่รักการเรียนรู้และเป็นประชากรที่ยำเกรงในพระเจ้าเราถวายตัวบริการพระ เจ้าเราถวายใจเดินตามพระองค์ เราถวายใจเดินตามพระองค์ เราถวายใจเดินตามพระองค์
เอาล่ะนะคะ ทุกคนตอนนี้เพื่อนๆเราก็ไปวัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะคะ เราก็วัดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ทุกคนต่อแถวกันอย่างมุ่งมั่นมาก สวัสดีพวกเธอ
ไม่ใช่
มา ถึงแล้วเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับทุกคน
ดีมากเลยฮาด้ารอ คนละกลุ่มฮาด้ารอ
ไป สวยงามค่ะครู เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป จุดที่หนึ่งนะครับ หมอกสวยมาก หมอกสวยงามนะคะทุกคน ลืมอันนี้ นั่นไง อันนั้นคือทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราปิดแฟลชก่อนเมื่อกี้เราเปิดแฟลชทำไมวะ โอ้ยสวยมาก น้องหมาน่ารัก สวยงามค่ะทุกคน เราจะเข้าไปแล้วนะคะทุกคน พี่ๆเขาสวยมาก นี่มีร้านค้า ขายด้วย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่สะพานแล้วนะคะ สูง500 เมตรนะคะทางที่เขาบอกเมื่อตะกี้เลย นี่ สวยมากทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แมลงร้องกันเต็มเลย สูงมากเธอดู
ไอ้เหี้ย
โคตรสูง
มีนะดูเขาดิเขาอยู่ร่องกลางเลยอ่ะ
เธอลองมองแบบแล้วก็เดินไปด้วยมันจะดูแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
สูงไหมอ่ะ
เหมือนเราเป็นคนเหมือนเรากำลังบินอยู่อ่ะทุกคน สวยมาก อุ้ยนี่ทุกคนกิ้งก่าอะไรอันนี้คืออะไรวะ ชื่ออะไรเนี่ยกิ้งก่าบินโอ้โหเท่มาก ทุกคน นี่มีนา
แล้วเราอ่ะ
ทุกคนอย่าถ่าย
เปิดเพลงแบบ
มีนะถ้าเธอ
ระวังช่องฉันติดลิขสิทธิ์ด้วย
ไม่อยากให้กลัวเธอต้องดูแถวๆเส้นใหญ่ๆ
แกถือกล้องให้ฉัน อ่ะ ถือกล้องเดินตามมาส่อง
ด้านล่างมันมี
เสียงอะไรไม่รู้น่ากลัว นี่นะคะทุกคนเวลาเธอว่าไหมเวลาเรามาอยู่ตรงเนี้ยมันจะน่ากลัวที่สุดแล้ว
ใช่ ไป
มันดูมึนๆยังไง
นี่คือสิ่งแวดล้อม
นี่ไอ้กฎห้ามอะไรบ้าง
ถ้าใครจะมานะครับเราต้องมาศึกษากฎ
ห้ามกิ้งก่าบินจะไปห้ามได้ไงวะ
อันนี้คือกฎ ไปต่อ
ที่แมลงอะไรที่
ไม่มีนะครับ
บ้านลอย มีบ้านอยู่ด้านล่างด้วยหลังคาหรือว่าอะไรนะ
เหมือนเป็นกระท่อมอ่ะ
อุโมงค์เป็นอุโมงค์ นะครับ รั้วมันไม่
ดูเพื่อนด้านหลังนะครับดู
อันนี้ก็มาหยุดกันทำไมตรงนี้
เพื่อนด้านหลังนะครับของเซลฟี่กล้องเขาโคตรมัวดูเพื่อนด้านหลัง
ทุกคน
ไป
ถ้ามันยาว
สะพานตรงนี้มันจะมีที่สิ้นสุดนะครับ
มันจะยาวไปถึงตรงไหนอะใครเคยมาบ้าง
เขาเคยมันจะอ้อมอ่ะมันจะไปสุดตรงนู้นอ่ะเราก็ต้องกลับมาเดินกลับมา
จริง
จริงผมเคยมาแล้ว เราต้องเดินกลับมานะ
ไม่น่าเชื่อ
เดินกลับมา
ไม่น่าเชื่อ
แล้วก็ใครจะมาเราต้องเว้นระยะห่างนะ
ในเรื่องห่าง1 เมตร 1.5 เมตร
เดี๋ยวเดินตรงไปอีก 150 เมตรจะเป็นจุดชมวิวนะคะ
ปาโทะ ปา
ส่วน
ครับ
โต๊ะ
ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นทาง
ถ้าเราเดินไปอีก150 เมตรแล้วก็เราจะมีจุดชมวิวแต่เรา ถ้าถึงจุดชมวิวแล้วพอเราจะสิ้นสุดที่ตรงนั้นนะครับ
ว้าวทุกคนดูหมอกแล้วนะ มันสวยมากค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะ
ผมคงต้องตัดต่อทีหลังผมจะเซลฟี่กับเพื่อนก่อน
ทุกคน
แต่ว่าก่อนที่ผมจะตัดต่อและเซลฟี่ จงดูนี่
วิวสวย
โคตรสุดยอดเลยนะคะ โคตรสวยมากคาเมนถ่ายด้วยกันไหม
ใช่ไหมเลเก้
สวยมากเลยใช่ไหม
สวยมากเลยใช่ไหม
สวยสวยมากเลย
สวยมากเลย
สวยมากเลย โอเค
ไอบอล
พวกเราจงดู แล้วผมก็จะตัดต่อ
ในนี้ก็ที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะก็จะมีของขายนะคะจะมีสมุดนะคะสมุดเปล่าเป็นโน้ตจดๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นพวกของจุกจิกตกแต่งบ้านนะคะแล้วก็เป็นหมวกรูปภาพนะคะผ้าใบสมุดหนังสือแล้วก็มีแก้วนะคะนี่เห็นไหมพวกของอุ้ยน่ารักมากเลยนี่ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่มันก็จะมีเซรั่มอะไรที่เขาขายกันแล้วมีขวดน้ำครับ200อันนี้290นะคะแล้วก็อันนี้260น้องก็ใครเอาเงินมาก็มาซื้อได้ตามสบายเลยอันนี้สวยมากทุกคนเป็นของจุกจิกที่แบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวแบบสวยงามนะครับทุกคน นี่ ก็นี่ก็เพื่อนๆเรา <laughs> เฟยชื่อช่องอะไรนะชื่อช่องอะไรนะ อ๋อ สวยมากอันนี้ก็ขายอะไรอีกคะในไอจีเหรอคะ ว่าแล้วไอจีเดี๋ยวไปถ่ายรูปต่อแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันจุดที่9นะครับทุกคน ทำไมชอบพูดครับจังนะคะทุกคน นี่นะคะ เรากำลังจะเข้าไปใน ที่นี่พิพิธภัณฑ์นะคะ นี่เลยพิพิธภัณฑ์ นี่นะคะทุกคนที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติแล้วก็มีที่เล่นให้
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ โอ้โห มีที่เล่นด้วย
ทึบ <laughs> มาทุกคนอุ้ยสวยมาก
คนสวยสวัสดีคนรักชุมชน
นี่ ใครก็คือถ้าใครอยากเห็นรูปสวยๆก็ไปดูกันที่เฟซเนาะ
โอเค
อุ้ยเธอดูบันไดบันไดแบบเท่มากเลยอะ
คนรักชุมชน บันไดกับบันไดไม่ใช่บันได
บันได
คนรักชุมชน
คนติดตามคือเยอะมาก
300 กว่า
อุ้ยดูต้นไม้ดิเธอต้นไม้สวยมากทุกคนเนี่ยแมวป่าที่พี่เก๋ไก่เลี้ยงอะเธอแมวน้องปลาร้าน้องปลาร้า ปลาร้ามาอยู่ตรงบันได สวยมากทุกคน โอ้ทุกคนเราจะเข้ากันแล้ว ทุกคน เราก็จะต้องมาการทำตรวจอะไรนะคะเซนเนาะ ทุกคนสวยมาก ทุกคนสวยมากเลย ทุกคนดูดิ โอ้ อันนี้คือเสือเขียวดาบนะคะดาบเสือเขียวดาบ ทุกคนหอยตีนช้าง
โอ้
อุ้ยหอยตีนช้าง
นี่มันอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวคู่เหรอ
สวยมากทุกคน
เพราะฉะนั้นแล้วจะมีคนอื่นเข้ามาศึกษาพร้อมกับเราด้วยทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องศาสตร์ที่เป็นระดับสากล แห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ท่านเลยมาเดินสำรวจเดินไปทั่วประเทศเลยนะคะ มาเจอที่ตำบลแม่แรมนะคะ ตรงนี้เป็นตำบลแม่แรมนะคะอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เลยมาตั้งสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ เมื่อก่อนเนี่ยชื่อว่าสวนพฤกษศาสตร์แม่สาเมื่อปี 2535 ใครเกิดแล้วบ้างเอ่ย น้องอะไร น้องเบเบ้ เข้าไปขึ้นไปด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ
ค่ะแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ นี่เลย ก็จะมีดอกไม้มีสัตว์พืชนะคะ เยอะแยะไปหมด สวยงามมากทุกคน
เดินแถวแถว
ครับทุกคน มีให้เข้าไปอีกนะ นี่ ทุกคน โอ้ โห สวยมาก นี่ทุกคน เราเข้าไปใน ทุกคนมันสวยมากเหมือนเป็นโรงหนังอะทุกคน ทุกคน ครับมันสวยมากเลย
อันนี้เป็นแรกกัน
อันนั้นหินแร่นะคะแล้วก็นี่เป็นหินตะกอนหินแปร แล้วก็แร่ มีแร่สวยมาก
แร่สวยมากเลย
เหมือนเพชรเลยอ่ะอันนั้นหินอันนานี
เพชรที่เป็นแร่ไง เพชรเป็นแร่นะ
โอ้ย
แรกแคไซจะมีความสว่าง
สวยมากทุกคน มีสุดยอด
หินแปร
ทุกคนนี่เป็นดอกไม้อะไรอ่ะ
ชื่ออยู่ตรงนี้ชมพู่
ไหน อันนี้ดอกไม้ฉลาดกว่าแมลงจริงไม่หรือไม่ อันนี้เป็นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือดอกอะไร
ฮัลโหล
ฮัลโหล <laughs> ทุกคนสวยงาม ไหนทุกคนเรามาดูนี่อันนี้พืชอยู่รอดจากไฟป่าได้อย่างไร ว้าว โอ้ มีทุกคนมันสวยมากเลยอ่ะ ราชนีแห่งไม้คือไม้ชนิดใดน่ารู้มากทุกคนคนมาที่นี่มาอุ้ยตกใจหมดเลยอ่ะเข้ามาแล้วตกใจเลย
จะถ่ายรูปให้ไหม
จดด้วยครับคนรัก
เอาสิเดี๋ยวถ่ายรูปให้เขานะทุกคน ทุกคนมาดูตรงนี้
เหมือนจริงนะ
สวยจริงมากอ่ะค่ะแล้วก็มาเจอคุณลุงอีกแล้วนะคะ
เราไม่ได้โฟกัสอย่าไปจับดิ
ทุกคน
เอามา โทรศัพท์กูมา
นี่ไงทุกคนที่เขาทดลองกันนะคะ นี่เลย ถ่ายรายละเอียดไว้เพราะเอาไว้เรียนด้วยเนาะ
เธอเขาจะถ่ายยังไงให้มันได้เยอะๆอ่ะ ให้เมมเยอะๆก็ซูมเล็กๆอ่ะอยู่ไกลๆจะได้
ทุกคน โอ้ คืออะไรอ่ะมันเป็นของเก่าๆใช่ไหมเนี่ยที่เขาเขียนและคือแบบเก่ามากอ่ะ
อืม
โอ้
ก็ได้ไปเขาประกวดอย่าเข้าดีกว่า
สวยมาก อันนี้ก็ ได้เลยนะคะ ทุกคนซูมซูม เธอมีกระจกซูมอ่านด้วย
นี่เอาโบก้อน
ไม่
เฟรมเรทจะตกไหมเนี่ย
ฟาร์มสินครับ อุ้ยสุดยอดอะทุกคน ก็คือเวลาสมมุติว่าเราดูนี้ใช่ไหมถ้าสมมติเราอยากอ่านแบบว่าอันนู้นอะทุกคนเราก็เลื่อนไป ประมาณนี้อันนี้เพื่อนเราจดอยู่นะคะ โอ้
ควร
ยทุกคน ทุกคน ทุกคนแล้วเข้ามาที่ไหนก็ไม่รู้
อย่าแตะอย่าแตะอย่าแตะ
มันคืออะไรอ่ะ ไหนดูหน่อย
เดี๋ยว
วิชุ
อ๋อทองคำ
ขอไฟก่อน
ไม่ใช่ของของจริง
ชมพู่หนีเราเองกูจะถ่าย
เฮ้ยทุกคน
กูก็อยากถ่ายกันไหมล่ะ
สวยมาก อันนี้ที่คนนี่ มันบอกชื่อไว้อยู่ ทองคำนะคะแร่โลหะที่มีค่ามากที่สุด เนื่องจากคุณสมบัติ4ข้อ คืองดงามมันวาวหายาก
ไปได้ มาได้ต้องระวัง
คงทนสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ สุดยอดทุกคน ถ่ายรูปเก็บไว้นะครับอุ้ย แล้วก็อันนี้มันเป็นแบบกลุ่มกับ อุ้ยได้ยินเสียงนกด้วย ไม่ได้เห็นหน้ากันเลยอ่ะอุ้ย กลับมาก็เจอกันอีก อุ้ยทุกคน สวย และเก้ สวยมาก อันนี้เป็นผึ้งนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
โรงเรียนสวนองุ่นและศึกษา พัฒนาเยาวชนให้ก้าวไกล ม่วงเขียวเด่นกีฬาวิชาการ ชาติศาสนา คือชีวิต เราเป็นประชากรที่รักการเรียนรู้และเป็นประชากรที่ยำเกรงในพระเจ้าเราถวายตัวบริการพระชาเราถวายใจเดินตามพระองค์ โรงเรียนสวนองุ่นและศึกษา เรากล้าคิดกล้าทำเรานำร่อง ถือสัจจะบริการด้วยคุณธรรมสวนองุ่นปวงประชาของพระเจ้า เราเป็นประชากรที่รักการเรียนรู้และเป็นประชากรที่ยังเป็น
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
อุ้ย นี่ไง
ขอดูหน่อย
ว้าว
ของ
เดี๋ยวเราจะลองส่องดูนะครับ
ดูนี่
ไหนขอลองดูหน่อยดิ
อันนี้
รูปไม่เหมือนกันเลย
ของคนเหรอ อุ้ย โคตรสวยเลยทุกคน
นี่หน่อย
โอ้ท่านผู้ชมโชคดีมากเลยเนี่ยที่ได้ดูคลิปเรา
ขอดูหน่อย
ไม่ได้ใช้แล้ว
ของพึ่งเหรอ
น็อต โทรศัพท์เขาไม่ได้ใช้แล้ว
อะไรคือของพึ่งของคนอะไรกันแน่
โอ้ ยสวยอ่ะ
การมองเห็นอ๋อการมองเห็นอันนี้ของพึ่งเหรอใช่พึ่งจะมองได้สี
อุ้ย
สีเลยเหรอ
สุดยอดอะทุกคนสวยมาก
การมองเห็นของคนเห้รอ
โอ ความรู้แบบเยอะมากเลยค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันดีกว่าเนาะ อุ้ยตรงนี้ ยังไม่ได้ดูเลย นี่นะทุกคนค่ะมันสวยมาก
คนปั้นนี่เก่ง
ปั้นแบบเก่งเลิศอะดิ นี่คือเนื้อหานะคะใครอยากรู้เนื้อหาก็สต็อปคลิปแล้วก็อ่านเอาเลยนะ นี่นะคะ เด้อ ค่ะทุกคนเราก็ลงมาอีกทางหนึ่งนะคะซึ่งทางนี้ มีสวยอีกแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ที่ดอกบัวอีกแล้วนะครับอุ้ย น่าถ่ายรูปมาก สวยงาม เลิศนะครับ สวยอ่ะ คนคะเรากำลังจะไปที่ สวยมาก เราจะไปที่สวยมาก ตอนนี้ฝนตกแบบออกมาแบบ โปรยปลายมากเลยนะครับ อุ้ย ได้ไงอ่ะ เข้ายังไงอ่ะ โอ้
ดิวออกมาหน่อยดิว
อ๋อ สวยมากทุกคน
ด้านในนี้ก็จะเป็นโรงเรือนพืชกินแมลงนะคะ
ค่ะ
หลักๆก็จะมีต้นมะข้าวมะแกงลิงนะคะกับหอยแครงกระบอกจอกหยักน้ำค้างนะคะอุ้ย
สวยมาก ว้าว เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโซนที่ถ้าเดินไปตรงนู้นก็จะเจอกระบองเพชรแบบ เยอะ มากๆเลยทีเดียวค่ะทุกคน ไป ตื่นเต้น ค่ะทุกคน จะไปแล้วนะนี่ ทุกคน สวยมาก เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนแต่ก่อนแรกเราก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนนะครับ นี่นะคะ สวยมากทุกคน โอ้ สวยมาก ทุกคน beautiful มาก beautiful มากเลยนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนแบบโซนสำหรับ ต้นกระบองเพชรโดยเฉพาะนะคะ อุ้ยมันแยกแบบสวยมากอ่ะ คือในบ้านเราคือความฝันก็คืออยากมีสวนแบบนี้ <laughs> มันจะสร้างได้เปล่าวะ อุ้ยสวยมากทุกคน โอ้ เลิศอ่ะ สวยมาก
ของต้นกระบองเพชรนะคะ
ว้าว
ที่เขายังไม่ลดลูก มีดอกแล้วก็มีผลต้นนู้น ต้นนี้
โอ้โหเจียวอย่างดี
สวยมากทุกคน ว้าว ว้าว สวยมากอ่ะ โอ้ยสวยมาก
มันมีถึงพันเหรอ มีถึงพัน
สวยมากทุกคน โอ้ยเข้ามาอีกแล้ว
นี่ดี
สวยมาก ว้าว โอ้ ทุกคน สวยเลิศ ค่ะมันมีด่านให้เล่นด้วยซึ่งมันสุดยอดไปเลยต้องระวังมากเลยนะคะเหยียบผิดคือชีวิตเปลี่ยน นี่ สวยมาก สวยมากทุกคน เลิศมากอ่ะอุ้ยดูทุกคนดูสะพานตรงนี้ โอ้สะพานนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เลิศ อุ้ย คนครับ
ขอด้วยครับครู
โอ้สวยมาก นี่ ยอดครับ สวยมากครับทุกคน สวยมาก โอ้น้ำตกสูงมากทุกคน
ตายแล้ว
โอ้บรรยากาศเย็นแล้วก็ดีมากทุกคนดู
เธอถ่ายใหม่ดิ
แค่จริงมากโอ้โห นี่ก็เซลฟี่กันใหญ่เลยทุกคน
ถ่ายให้เขาหน่อย มาถ่าย
มีนาฬิกาที่กำลังหมุนอยู่ด้วยเป็นนาฬิกาใหญ่ๆอ่ะทุกคนมันต้องแบบว่าสูงๆนี่อันนี้คือใบหนึ่งใบสองใบสาม สวยมากทุกคนมันเป็นนาฬิกามันจะค่อยๆหมุนเรื่อยๆอะค่ะทุกคน อ่ะละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเพ้นสีกระถางต้นไม้กันนะคะ
มันแห้งเร็วมากเลยอ่ะ ยังไม่ได้สีดำเลยเนี่ย
ใช้สีอะไรดีวะ จะใช้สีแดง
เข้าผสมสี มันไม่ได้สี
ทุกคน
มันก็อ่อนลงอ่ะทำแค่ขอบๆนะ
เอาจะ
ได้หมดนั่นแหละค่ะขอบตรงนี้ได้หมดแล้วแต่เรา อโย
พื้นที่เต็มแล้วพื้นที่เต็มแล้วเนี่ย
สวยจัด
สวย
โอ้โห
จะเอาผมออกเป็นสีแดง
ต้องพูดอโย อโย
โอ้ย
แย่เขาสี
อะไรบ้าง
แดงผสมสีเหลืองเท่ากับสีอะไร
ทำไมสีแดงอะใช่นี่มันเป็นสีแดงนะแต่พอเวลามันแห้งแล้วมันจะกลายเป็นสี
เท่ากับ มันทำไมมันแห้งลงอ่ะ
มันแห้งปุ๊บมันแห้งเลย
เออเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ใหญ่ค่ะ
จงจำคำนี้ไว้ เข้าใจไหม กำลังลงยูทูบ
เดี๋ยวค่อยไปปรับให้มันเร็วๆค่ะ
เราไม่ชอบแล้วคุณว่าจะมาน่ากลัว
เรียบร้อย
อายุ
อันนั้นบอกไม่น่าพูดเลย
เขาน่าคือเขาหล่อมาก
การ์ตูน
หนูว่าจะเป็นขันกับศิลปะอะไร
เราจะวาดการ์ตูนเราจะวาดการ์ตูนอะไรดี
โดเรมอนเนี่ย
เราสีชมพูนะเราจะวาดการ์ตูนนะสีชมพู
พื้นสีขาวขึ้นมานี่ไงแล้วก็ค่อยวาด เอาเป็นแบ็คกราวด์มันจะวาดได้เหรอพี่ สีมันจะไหล
อันนี้คือหัวนะ
นี่ไงบ้านคนนี้เดี๋ยวพัดวาดเนี้ย
หัวทำไมหัวมัน
เขาจะเป็นชื่อเขา
ใช่มีกล้องแต่ว่าหนูไม่ขี้เกียจยกยาก
อายุอายุอายุแสงเห็น อายุอายุอายุไม่ใช่คุณมันเป็นอันยังอาเซโยเลยค่ะ
อะไรกันคน ไม่ได้
เขาเป็นคนช่างพูด น้องก็เป็นนะแต่ว่าเราไม่ค่อยถ่ายคลิป ห้องเรามีสองคนมีแต่นมข้น นมหวานด้วยนะอ้าวถ้าผมผสมสีดำสีดำสีดำ
ค่ะ
ค่ะคนนี้แบบสุดยอดเลย
สีชมพูจะหมดแล้วค่ะมันส่งมาสี
เรา โอ้ยเราจะทำอยู่ค่ะทุกคน
มันไม่ได้ยินอะไรเลยเพราะเราจะไปปรับเป็นอะไรนะเร็วๆมันก็จะเป็นเสียง
ไม่เข้าเฟรมเลยอ่ะ
อ๋อของไอโฟนทำได้นะ บอกให้วันแบบไล่ถ่ายของสุด
ปรับเป็นเสียง
สีอะไรผสมสีแดงผสมกับสีอะไรนะ
เดียวสีขาวและสี
แดง
ขาต้องมาเฮ้ยขาต้องน้อยกว่านะ
น้อยก่อน
เพราะว่ามันจะไม่เป็นสีชมพูไง อันนี้ต้องจ่าย 50 บาทใช่ไหม
แค่นี้พอ ไม่เห็นเลยค่ะได้แต่สีชมพู
เด็กจ่ายเองเด็กจ่ายเองเราจ่าย50 บาทค่ะ
โอ้
ทุกคนแล้วค่ะ
มันไม่เป็นสีชมพูแล้วทุกคน
ไม่รู้เลย
แล้วมันก็ยังไม่เป็นอีกมันเริ่มแล้ว เราจะว่าอะไรไม่รู้เลยอายุ
เราก็ทำอย่างไปนี้เราไม่รู้จะว่าอะไรตอนนี้
แค่นี้ค่ะ
ต้องรีบเปลี่ยนสีแห้งมันทำให้ที่เราทำสวยแล้วพอดีก็ตกนี่ก็ถูกแล้วตกนี่นะแล้วก็ศิลปะ
ผสมเลย ใช่โรงเรียนเราไม่เคยไม่มีใครชอบเลย
ใช่ เรา
เราชอบสนุก
เนาะชอบเรามานี่แบบมือชอบ
ชอบอะไรเนาะ ประชดอ่ะเออ
ป้าไม่ชอบเลยอย่ามานะอยู่กับนายด้วยนะคะ
โอ้ยพี่มันจบไม่ได้
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว
น่าจะมีที่เชียงหมดแล้วแหละ
โอ้พาเราไปฉี่
นี่
ไปฉี่อ่ะ ได้